สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ปอด้วย โอ้ยทำไมตาแดงๆมาปอนะ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ ปอไม่ได้แจ้งนะปอไม่ได้แจ้งที่ ในกลุ่มนะครับปอไม่ได้แจ้งในกลุ่ม วันนี้สูตรฮานอยปอทำให้ใหม่ มันหลุดไป2วันละ นะครับมันหลุดไป2วันแล้วเดี๋ยวปอจะลองทำแบบใหม่ดูนะครับว่ามันจะเข้าหรือเปล่ามันจะมีโอกาสเข้ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับสวัสดีครับใครมีน้ำใจแชร์ให้ปอหน่อยนะ ครับ เดี๋ยวจะพูดอะไรให้ฟังด้วยเดี๋ยวจะพูดอะไรให้ฟังแชร์แล้วค่ะขอบคุณนะครับ แชร์ให้หน่อยนะครับกดแชร์ให้หน่อยเด้อช่วยกันแชร์หน่อยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะน้องปอ ครับ ขอบคุณมากน่ารักมาก ช่วยกันแชร์หน่อยนะครับปอไม่ได้แจ้งคนในกลุ่มนะครับพอดี ทำอะไรหลายๆอย่างอยู่นะครับก็เลยวุ่นวายหน่อย ฮานอยปอทำสูตรใหม่มาให้นะครับปอทำแบบใหม่มาให้ปอไม่รู้ เดี๋ยวปอขอดู feedback ก่อนนะครับว่า ปอขอดูก่อนว่ามันมีโอกาสเข้ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับใน3นอยนี้นะครับใน3นอยนี้หรือ วันนี้มีลาวด้วยให้ลาวไปด้วยนะครับ เดี๋ยวปอจะดูว่าจะเข้ากี่นอยจะเข้ากี่ครั้งจะเข้าวันจะเข้ากี่วันใน7วันนะครับ นับตั้งแต่วันนี้เลยนะลองทำดูนะครับเดี๋ยวปอจะลองทำดูปอจะลองทำสูตรเนี้ยสักสูตรปอจะลองทำสูตรสักประมาณ3วันนะครับว่ามันจะเข้าไหมนะครับมันจะเข้ากี่วันนะครับมันจะเข้ากี่นอยนะครับมันมีโอกาสเข้ากี่นอยนะครับ เดี๋ยวปอจะลองทำดูสัก3วันสวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับทำไมคนดูน้อยน้อยนะครับมันใกล้วันหวยออกหรือเปล่าแต่ก็ไม่ใกล้นะ วันนี้จะไปเอาหวยไทยมาให้ทุกคนนะครับมาให้ทุกคนแต่ มันเป็นซองตัวเดียวนะครับมันเป็นซองตัวเดียวใครอยากได้อ่ะอยากได้ไหม อยากซองตัวเดียวเน้นๆเลยนะครับตัวเดียวเลยนะอยู่ในซองนั้นจะมีแค่เลขคู่เดียวอะครับหมายถึงคู่หนึ่ง ตัวคู่หนึ่งอะครับ ครับเดี๋ยวปอจะลองสูตร3วันนะว่ามันจะเข้ากี่วันนะครับลองดู นะครับปอเปลี่ยนสูตรใหม่ให้นะครับลองว่ามันจะเข้ากี่วัน มาแล้วค่ะ ครับน่ารักมาก เราเอากันแค่นี้ก็ได้ครับไม่เป็นไรนะครับคนที่เขาชอบจริงคนที่เขาชอบเราจริงๆก็มีแค่นี้แหละ <laughs> คนติดตามพอ200,000เกือบ300,000คนอ่ะ หวยซองเดี๋ยวปอจะบอกหวยซองปอจะเอามาตัวเดียว เดี๋ยวปอ จะทำอันนี้ให้ดู เดี๋ยวปอจะทำอันนี้ให้ดู หวยซองอ่ะมันจะมีตัวเดียว มันจะมีตัวเดียวแบบว่าอันนี้สมมุติว่าเป็นซองอ่ะอันนี้สมมุติว่าเป็นซองนะครับอันนี้จะเป็นซองกดแชร์ให้หน่อยนะครับใครอยากได้กดแชร์ให้หน่อย นะครับ เพราะว่างวดนี้ปอจะเอามาแค่ตัวเดียวตัวเดียวจริงๆนะครับไม่มีเหลือ จะเอาตัวเดียวแล้วก็จะเอา5ตัว ช่วยกันแชร์หน่อยนะครับช่วยแชร์หน่อยช่วยแชร์หน่อย นะครับ อ่ะซองนะครับซอง สมมุติว่า นะครับสมมุติว่า <coughs> ซองนั้นก็จะมีเลขตัวเดียวประมาณนี้ครับ ซองนั้นก็จะมีเลขตัวเดียวประมาณนี้ แบบมีซองเดียวอะไรมีตัวเดียวแบบเนี้ย ซองนั้นนะครับจะมีตัวเดียว นะครับแต่ว่าปอจะเอา ตัวที่มันมี5ตัวมาให้ด้วยนะครับ ที่มันมี5ตัวมาให้ด้วยหมายถึงว่า ปอจะเอามา2ซอง ซองแรกจะเป็นตัวเดียวแต่ว่าซองที่2ก็จะเป็นเลข5ตัวอะไรอย่างเงี้ยให้ทุกคนมาดู <coughs> วันนี้ทำสูตรมาใหม่นะครับให้ทุกคนดูกันว่า สูตรนี้จะเข้ากี่วันนะครับสูตรนี้จะเข้ากี่วันนะ ลองดูทุกคน ใครที่กด2ขึ้นมาแล้วนะครับให้คลิกลิงก์ด้านล่างนะครับ อ๋อใช่ไหม เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะปอขอรับโทรศัพท์ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะทุกคน แล้วก็ อะไรอ่ะ แล้วก็ลาวเดี๋ยวปอจะให้ในแผ่นนี้ไปด้วยเลยนะครับ เลขก็จะมี6ตัวเหมือนกัน เปลี่ยนแค่ตัวเลขนะครับเปลี่ยนแค่สูตรเฉยๆนะครับ แล้วก็หวยลาวนะครับ ลองเปลี่ยนสูตรดูสิ หวยลาวก็ ไม่รู้นะว่าจะโอหรือเปล่า แต่ว่าก็โอนั่นแหละ ปอลองเปลี่ยนสูตรดูครับคนในกลุ่มเตรียม ปอลองเปลี่ยนสูตรดูว่า มันจะเด้งกี่นอยมันจะเข้ากี่นอย นะครับใน3วันนี้จะเข้าไหมเดี๋ยวลองทำสถิติดูก่อนปออยากให้ทุกคนได้เงินนะครับเมื่อคืนนี้นอนเกือบตี 2นะครับลองทำสูตรใหม่ดู นะครับลองทำสูตรใหม่ดูนะครับปอไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะครับ ฮานอยทั้ง3ฮานอยแล้วก็ปอให้ลาวไปด้วยเด้อวันนี้วันที่8นะครับถูกไหมวันที่8หรือวันที่9 6 3อยากเปิดจองอยู่นะหรือจะให้จองวันนี้ดี หรือจะให้จองวันนี้ดีอ่ะ ใครที่กด2ขึ้นมานะครับให้คลิกข้อความเพจให้คลิกด้านล่างได้เลยนะครับให้คลิกด้านล่างได้เลย เด้อ ให้คลิกด้านล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ กี่นาทีแล้วอ่ะทุกคนโอ้25นาทีละ ทุกคนดูให้ดีนะดูให้ดีเด้อดูให้ดีนอยใครนอยมันนะครับนอยใครนอยมันเลขไม่เยอะนะครับมีเลขแค่6ตัวนอยใครนอยมันฟัน ใครอยากได้เงินให้รูดนะครับใครอยากได้เงินให้รูดนะครับใครไม่อยากได้เงินก็ ไม่ต้องรูดนะครับ อ่ะนะครับฮานอย พิเศษนะครับฟันที่3นะครับฮานอยปกติฟัน0ครับฮานอย VIP ครับฟันที่9ครับแล้วก็ลาวฟันที่2ครับผม สูตรใหม่นะผมไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับ สูตรใหม่ ลองสูตรใหม่ดูวันนี้วันที่8อ่ะให้แคปหน้าจอนะครับให้แคปหน้าจอเอาตัวฟันไปเล่นดูก็ได้นะครับลองรูดดูปอลองจับให้แค่6ตัวนะครับไม่เยอะ ปอลองจับให้แค่6ตัวไม่เยอะเราลองทำสูตรใหม่ว่าสูตรนี้จะเข้ากี่นอยนะครับ ถ้าเป็นสูตรเดิมแล้วมันไม่เป๊ะนะครับมันไม่เป๊ะมันหลุดบ่อยนะครับลองทำสูตรนี้ดูว่ามันจะเข้ากี่นอยเนาะ หลังตู้ได้ไหมหลังตู้ได้ครับหลังตู้ได้ หลังตู้ได้ตู้เสื้อผ้าก็ได้นะแต่ว่าข้างบนห้ามมีอะไรวางก่อนนะครับต้องหลังตู้แบบตู้จริงๆนะครับหลังตู้อ่ะ มีคนเคยบูชากับปอไปแล้วครับรอบปีที่แล้วนู่นเลย รอบปีที่แล้วนู่นเลยปอมาแจกเป็นแผ่นยันกับตะกรุดตะไคร่ นะครับอันนี้จะเป็นองค์เลย4นิ้วเสียค่าส่งเอง เสียค่าส่งเอง200 บาท ให้ไปบูชากันเลย ปอก็จะเหลือแค่99องค์นะเพราะว่าปอจะเอาองค์หนึ่ง <laughs> ใช่ใช่วันก่อนสูตรมันเป็นสูตรวันแรกไงครับมันเป็นสูตรวันแรกลองพอปอเอาสูตรเดิมมันกลับไม่เข้าเลยไงครับมันกลับไม่เข้าเลย นะครับมันไม่เข้าเลยหลังจากที่เข้า3นอยถูกไหมแล้วมันไม่เข้าเลยอะครับแล้วมันไม่เข้าเลยสักนอยนึงมันก็ไม่เข้า2นอยมันก็ไม่เข้าเลยมัน วันที่1เข้า3วันที่2หลุดวันที่3เข้า2นอยครับวันที่4กับวันที่5ไม่เข้าเลยครับ อ่ะให้แคปหน้าจอนะทำไปจนถึงลาวเลยนะครับลาวฟันที่2นะวันนี้ผมไม่รู้ว่า2จะมาไหม ลาวมันออกชอบออกเลขแบบสูงๆหน่อยอะไรเงี้ย อ่ะให้แคปหน้าจอนะครับ นี่นะครับวันที่8นะฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษฟันด้วย3นะครับฮานอยพิเศษฟันด้วย3นะฮานอยปกตินะครับฟันด้วย0นะครับฮานอย VIP ฟัน9นะครับแล้วก็หวยลาวฟันที่2นะครับตามนี้เลยนะครับผมแต่ละนอยไม่เหมือนกันนะครับให้คนละตัวเลขนะครับตัวจับตัวฟันตัวเจาะไม่เหมือนกันนะครับผม ใครไม่เยอะหรอกนะครับมันแต่ละนอยเนาะมันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละนอยจะมีเลขตัวจับแค่6คู่นะครับไม่ได้เยอะนะครับใครเล่นเป็นก็ รูดได้เลยนะครับ นี่นะครับนี่เด้อนี่เด้อ นะครับนี่นะนี่นะ ขอบคุณนะครับขอบคุณแคปหน้าจอนะครับแคปหน้าจอวันที่8แคปนะครับแคปเด้อแคปเด้อ นะครับฮานอยพิเศษนะครับฟัน3ได้เลยฮานอยตอน5โมงนะครับฮานอยปกติออกตอน6โมงนะครับก็ฟันที่0ได้เลยครับแล้วก็ฮานอย VIP นะครับฟันที่9นะครับออกตอนทุ่มหนึ่งนะครับ แล้วก็หวยลาวออกตอน2ทุ่มนะครับเสร็จสับก็2ทุ่มครึ่งพอดีก็ฟันที่2ได้เลยนะครับ สวัสดีครับคุณ วันนี้ไปแล้วนะครับเดี๋ยวปอจะไปทำธุระแล้วนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเจอลุ้นฮานอยกันตอนเย็นเนาะนะครับเดี๋ยวไปแล้วนะครับเจอกันตอนเย็นนะครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบาย